สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวสิงห์นะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เราจะใช้ไพ่ tarot Oracle และโหราศาสตร์ไทยในการทำนายค่ะ เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะแม่หมอเปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมจาก Oracle กันนะคะ คนโสดสนิทชาวสิงห์ ไพ่ใบแรกนะคะ Begin now take your first step ค่ะ เดือนตุลาคม ที่ผ่านมานะคะ แม่หมออัดคลิปในวันที่ 24 ตุลาคม จะเป็นช่วงที่ดาวในกระดานเดินผิดปกติเยอะนะคะ แล้วก็ย้ายเยอะด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในเหตุบ้านการเมืองของเราเนาะ รวมถึงในส่วนของชีวิตของเราทุกๆคนด้วยนะคะ Begin now take your first step ในเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันดาวถอยหลังหลายๆดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์พฤหัสมฤตยูนะคะ เดือนนี้ก็จะมีดาวพระพุธด้วย เดินถอยหลังจนถึงสิ้นเดือนก็จะมีดาวอังคารด้วยถอยหลังอ่ะทีนี้ ก็จะเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่กับสิ่งเก่า บางคนอาจจะมีสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆในอดีตกลับมาในชีวิตก็ได้นะคะ แต่มันจะเป็นการอะไรเก่าๆที่กลับมาเป็นช่วงเวลาของการทบทวน แก้ไขนะคะ แก้ไข บางคนอาจจะได้มีการปรับความเข้าใจนะคะกับคนเก่าๆอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้ ทีนี้สำหรับชาวสิงห์เนี่ยเนาะ พฤหัสบดีนะคะ เป็นเจ้าเรือนปุตตะ แล้วก็เจ้าเรือนมรณะด้วย ถอยหลังในภพเรือนการงาน แปลว่าอะไรคะปุตตะ บางคนอาจจะมีคนเก่าๆนะคะ คนคุยเก่าๆกลับมาคุยกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ แล้วคุณอยากที่จะเริ่มต้นคุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นช่วงของการเคลียร์ใจกันอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนคำว่ามรณะก็คือความเสียหายใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงมรดกอะไรพวกนี้ถอยก็แปลว่าไอ้ความเสียหายต่างๆ มันก็จะล่าช้าไปเหมือนกันนะคะ Protected by angels ค่ะ You are cherished by the angel นะคะ คุณกำ สิงห์คนโสดได้รับการปกป้องคุ้มครองจากนางฟ้าเนาะ angel นางฟ้า เทพธิดาหรือ คนไทยนะคะ ก็จะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วแต่ ศาสนาแล้วแต่ ประเทศแล้วแต่เชื้อชาติเนาะ แต่คำว่า protected by angel เป็นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีรวมถึงดาวพระเกตนะคะ ตอนนี้ดาวพระเกตเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุของคุณ พันธุแปลว่าบ้าน เกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกตคือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คือคนสูงอายุคนแก่อย่างนี้นะคะ ดาวรวมทันที่เป็นบุคคลเนาะหรือว่าถ้าไม่ใช่บุคคลเป็นนามธรรมเป็นสิ่งที่ เรายึดถือกันมานะคะ เกศเขาก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละค่ะคือจิตวิญญาณนะคะ รวมถึงอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีด้วยเขาเล็งกัน นะคะในภพเรือนการงานแสดงว่า คนโสดสนิทสิงห์บางคนอาจจะมีการนำของได้รับของมงคลหรือนำของมงคล หรือเครื่องรางหรือวัตถุมงคลเข้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้หรือบางคนลองไหว้พระลองขอ เขาเรียกอะไรสวดมนต์ไหว้พระขอเจ้าที่เจ้าทางอธิษฐานขอพรจากท่านดูนะคะในสิ่งที่เราปรารถนานะคะดาวพฤหัสบดียังคือตัวแทนของการคุ้มโทษคุ้มภัยปุตตะคือชื่อเสียงกัมมะคือการงานตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่สิงห์เนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานมากๆนะคะโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้เดี๋ยวแม่หมอเล่าให้ฟังนะคะ ทอรัสค่ะไพ่ใบต่อมา cultivate cultivate เนี่ยเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะทอรัสคือราศีพฤษภเป็นภพเรือนการงานของคุณที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ให้ความโชคดีค่ะดาวพฤหัสบดีคือเทพแห่งเทพทั้งปวงคือดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคือดาวที่ในทางโหราศาสตร์ไทยบ่งบอกไว้ว่าดาวในกระดานทุกดวงเสียพฤหัสบดีดวงเดียวดีก็อาจคุ้มภัย เห็นไหมคะ ดาวเสาร์ยังต้องถอยราหูก็ยังต้องถอยนะคะ ดาวเสาร์ยังเกรงใจราหูก็ยังต้องหลบให้นะคะดาวร้ายเนาะดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเงี้ยค่ะ ก็ ยังต้องถอยอ่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าคุณกำลังได้รับการ ขยายนะคะพฤหัสบดีคือการขยายคือ expansion ขยายเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานทอรัสความสุขการเก็บเกี่ยวผลผลิตของคุณในเดือนนี้นะคะ ทีนี้ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยเจ้าเรือนที่เป็นเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะทอรัสก็คือดาวศุกร์ใช่ไหมคะดาวศุกร์ในช่วง สัปดาห์แรกนะคะวันที่1ถึงวันที่9เนี่ยเขาโคจรอยู่ในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าบ้านและเป็นประเจ้าเรือนการงานเป็นประนะคะเจ้าเรือนสหัชชะก็เป็นประสหัชชะคือการสื่อสารประคืองอนแง่นไม่แน่ไม่นอนนะคะ กัมมะงานก็ ไม่ stable ได้เหมือนกันนะคะประคือทำเพื่อผู้อื่นคุยให้คนอื่นสหัชชะคือการเดินทางด้วยไปบ้างไม่ไปบ้างหรือคุยมันอาจจะแบบไม่ stable นะคะ ทีนี้ Queen of Pentacles เนี่ยคือไพ่ประจำตัวของคุณอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง planning ทำไมแม่หมอต้องอ่านว่า planning เพราะว่าคนโสดชาวสิงห์ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอาทิตย์นะคะในเดือนตุลาคมให้เพื่อนๆจดจำเอาไว้เลยว่าดาวพระอาทิตย์ในเดือนตุลาคมเนี่ยดาวประจำตัวคุณจะอ่อนกำลังที่สุด ในรอบปี เพราะว่าเขาโคจรเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยได้มาตรฐานนิดนะคะ และเดือนหน้าพฤศจิกาจะเข้าสู่ราศีพิจิกธาตุน้ำอาทิตย์ตกน้ำนะคะที่คือไฟใช่ไหมคะถ้าเรามองเป็นฤดูกาลก็แปลว่าเป็นช่วงเวลาของหน้าหนาวแล้วเราจะเห็นแสงอาทิตย์น้อยใช่ไหมคะเพราะหน้าหนาวเห็นไหม นั่นแหละค่ะคือช่วงเวลาที่ดาวเราเนี่ยจะเขาเรียกอาทิตย์ แสงน้อยลงเป็นนี่ก็คืออ่อนกำลังในภพเรือนสหัชชะนะคะ ตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนตั้งแต่ช่วงตุลาคม ครึ่งเดือนหลังตุลาคมจนถึงวันที่16พฤศจิกายนนะคะยังคงสถิตเป็นนิจอยู่ในเรือนสหัชชะ นิจเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนนะคะ เพราะว่าไม่ถึงพฤหัสแต่มันในข้อดีของดาวประจำตัวเป็นนิจคือเราจะโอนอ่อนผ่อนตามนะคะเราจะ ไม่มีอีโก้ อาจจะฟังคนอื่นมากขึ้นหรือ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะใน energy ของดาวที่เป็นนิจแต่ในข้อที่คุณจะต้องระวังนะคะ Queen of Pentacles บางคนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะสหัชชะคืออยู่กับเพื่อนๆเดินทาง บางอันที่เจ้าเรือสหัชชะไปไหนเจ้าเรือสหัชชะมาพันธุคือเพื่อนมาบ้านมาบ้างไม่มาบ้างนะเพราะเป็นประนึกออกไหมคะ แต่มีดาวพระเกศกระตุ้นอยู่และพฤหัสเลงก็แปลว่ายังมี energy ที่ดี ส่วนดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณไปไหนคะเดือนนี้ตั้งแต่24ตุลาคมเข้าสู่เรือน วินาศเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เป็นนิดด้วย ก็เป็นดาวอังคารค่ะทีนี้อังคารตกน้ำเหมือนกันอังคารเป็นธาตุไฟก็ตกน้ำเหมือนกันอ่ะตัวเราก็จะไปตกน้ำอีกนะคะนี้ฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจมันเป็น energy อะไรมันจะเป็น energy ของการที่ชาวธาตุไฟหรือชาวสิงห์ <coughs> จะพักผ่อนนะคะพักผ่อนเนี่ยเห็นไหมผู้หญิงคนนี้เขาแบบขีดเขียนร้อยเรียงแต่นี่คือเงินใหญ่มากเลยเห็นไหมคะดอกเนี่ยคือไพ่เหรียญนะคะเป็นไพ่ควีนด้วยไพ่แบบพระราชินี บ่งบอกถึงความมั่งคั่งไงคะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะ ดาวการเงินของคุณเดินทับตัวเดินได้ตำแหน่งมาดีๆเนี่ยมายาวๆเลยนะคะมายาวๆแล้วทีเนี้ย บางคนเนี่ย plan นะ ในการเริ่มต้นทำธุรกิจนู่นนี่นั่นบางคนอาจจะกำลังแบบเอ้ย งานมันกำลัง เริ่มต้นไปได้ด้วยดีบางคนมีการเริ่มต้นใหม่ทำธุรกิจใหม่ตัวเราก็อยากที่จะมีความรักนะคะดาวปุตตะถอยหลังที่เบนบอกไง <laughs> บางทีก็อาจจะแบบมันอาจจะล่าช้านิดนึงในเรื่องของการเริ่มต้นความรักใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วมันจะเป็นยังไงเดือนนี้นะคะมีโอกาสไหมแต่แน่นอนในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการที่เราบุกเบิกมาตั้งแต่ช่วงสิงกรกฎาสิงหาช่วงนั้นนะคะจะเป็นช่วงแบบโหขยันมากเลยเดินทางนู่นนี่นั่นเนาะนะคะตอนนี้บางคนอาจจะเริ่มลงตัวแล้ว plan ที่วางเอาไว้มันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างและอาจจะเริ่มเซตตัวในเดือนนี้ค่ะก็เป็นไปได้เดี๋ยวแม่หมอเล่าให้ฟังเราไปดูกันก่อนนะคะว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณไปเจออะไรมาบ้างคนโสดชาวสิงห์มี Chariot มี5ดาบ10ดาบแล้วก็9เหรียญ10ดาบกับ5ดาบมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการถูกหักหลังบางคน บางคนถูกทำอะไรลับหลังเนาะ5ดาบ ถ้าไม่ใช่การถูกหักหลังทำอะไรลับหลังก็เป็นเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ การไม่เข้าใจมี attitude มุมมองที่แตกต่างกันนะคะ5ดาบเนี่ยไพ่ดาบมันจะคมเนาะถ้าเรามอง ดูตามสัญลักษณ์นะคะ จะค่อนข้างคมเป็นอะไรที่การใช้คำพูดนะคะ ตรงไปตรงมาชัดเจน บางคนทะเลาะกันก็สาดคำพูดตรงๆแรงๆใส่กันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดาวประจำตัวคู่ครองของคุณคือพระราหูนะคะ โคจรเข้าไปยังเรือนมรณะ แปลว่าต่างถิ่นต่างประเทศเดินทางไกล Chariot บางคนคนรักของคุณอาจจะมีการทะเลาะกันห่างไกลกันเลิกกันเพราะอะไร เพราะว่าเขาเดินทางไปต่างถิ่น ย้ายไปทำงานไกลบ้าน ย้ายไปทำงานต่างประเทศนะคะ Nine of Pentacles หรือบางคน ก็มีความทำตัวเป็นโสด <laughs> คนนึงอยู่ไกล คนนึงไปทำงานไกล อีกคนนึงก็แบบลันลาอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็คืออาจจะแบบเป็นในลักษณะที่ว่าอยากจะมีความสุขอะแต่ว่ามันต้องเดินทางบ่อยๆ อาจจะไม่ค่อยได้เติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน เพราะว่าถ้าเราย้อนไป2ปีที่แล้วนะคะ ดาวความสุขของคุณเนี่ยเขาเข้ามรณะด้วยนะคะ บางคนอาจจะ เลิกกันไปตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะหรือบางคนก็คือปีที่แล้วเพราะปัตตานีไปมรณะอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้นะ เอาล่ะค่ะ ทีนี้เราไปดูกันว่าเดือนนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆ ของเพื่อนๆคนโสดชาวสิงห์ค่ะ จะเป็นเช่นไรนะคะ มี The World The Devil Page of Cups Ace of Cups แล้วก็ Page of Pentacles ดาวประจำตัวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพระราหูเนาะโคจรเข้าไปยังเรือนมรณะ แปลว่าต่างประเทศ Devil คือไพ่ของชาวต่างประเทศ The World คือชาวไพ่ของชาวต่างประเทศ มีโอกาสที่คุณจะพบเจอกัน กับความรักครั้งใหม่นะคะ ในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ในช่วงวันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ที่เป็นประเนาะ สหัชชะกัมมะเป็นประเนี่ยจะออกและจะเดินหน้าเข้าสู่เรือนที่ 5 เรือนปุตตะ แปลว่าชื่อเสียง การคุยมีชื่อเสียง กัมมะการงานมีชื่อเสียงปุตตะคือมีชื่อเสียง ได้รับความนิยมนะคะ และได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเฉงนี่คือกรอนโหน ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งตัวแทนของความรักด้วย ได้ตำแหน่งมหาจักร ทำมุมนะคะ ตรีโกณไปที่ลัคนา ตรีโกณคือเป็นมุมที่ดีนะคะ เรือนที่ 1 ที่ 5 ที่ 9 แปลว่าดาวถึงลัคนา ดาวถึงลัคนา ก็คือส่งอิทธิพลที่ดีในเรื่องของความสุข ดาวศุกร์คือความสุขไง ดาวศุกร์คือการงานของคุณ ถูกไหม ทีนี้ ตัวของคุณจะยังคงอยู่ที่สหัชชะเนาะ การเดินทาง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเจอกันจากโลกออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ 2 คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆได้เพราะพฤหัสถอยหลังเขาคือคนคุยเก่าๆปุตตะอาจจะเป็นเด็กที่คุณเคยคุยก็ได้ปุตตะคือคนอ่อนกว่าคนคุยเก่าก็ได้เพราะศุกร์ไปอยู่ที่ปุตตะด้วยลิงก์กันไปเลยทีนี้เจ้าเรือนปุตตะไปไหนเจ้าเรือนปุตตะไปกัมมะคุณอาจจะเจอกันจากการทำงานมฤตยูอยู่แปลว่าอย่างคาดไม่ถึงมฤตยูแปลว่าต่างประเทศมฤตยูแปลว่าออนไลน์นะคะเป็นคนคุยเก่าที่คุณเจอกันจากที่ทำงานเคยคุยงานกันมาก่อนดีลงานกันก็ได้สิบางคนเริ่มต้นกิจการใหม่อาจจะเจอกับเด็กๆนะคะมาเตาะมาหยอดอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นไปได้เด็กๆนะคะปุตตะเด็กความเป็นเด็กค่อนข้างโดดเด่นนะคะในเรื่องของความรักครั้งใหม่แล้วทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ดาวศุกร์ตรีโกณถึงปุตตะมันคือความสุขภายในใจ นะคะเพื่อนๆปุตตะเนี่ยมันคือความสุขคือความสุขลึกๆภพเรือนเนี้ยภพเรือนที่5มันจะเป็นภพเรือนที่บ่งบอกถึงว่า เฮ้ยแล้วชีวิตเราเนี่ย โอเค1ชื่อเสียง2ความรัก3คือ creativity คือความคิดสร้างสรรค์ นะคะ เมื่อมันมีดาวศุภเคราะห์โคจรไปอยู่ตรงนี้ในใจลึกๆเราจะแฮปปี้เพื่อนๆเราจะอยากร้องเพลงเราจะอยากทำกิจกรรมสนุกสนานนู่นนั่นและไอ้ความสุขมันก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขถูกต้องไหมเมื่อดาวความรักไปอยู่ตรงนั้นบอกเลยว่า1ถ้วยคนคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้คุณแฮปปี้มากๆนะคะ แฮปปี้มากๆเลย1ถ้วย แฮปปี้ อาจจะมีความโรแมนติกด้วยเพราะว่าเพื่อนๆชาวสิงห์เป็นคนมีความโรแมนติกนะคะ2เดือนนี้ครึ่งเดือนแรกเป็นนิดแปลว่าโอ้ยเราก็โอนอ่อนผ่อนตามเขาด้วยนะคะ ทีนี้ เราไปดูกันว่าถ้าเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้าง energy ของเขานะคะมีโอกาสเป็นชาวมังกรชาวมังกรมา2ใบเลย มีโอกาสเป็นชาวมังกรนะคะมีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ <coughs> และเป็นคนที่อ่อนกว่าคุณได้นะคะ ถ้าเขาเข้ามานะคะเขาจะ take action ยังไงบ้าง นะคะ The Chariot คนไกลค่ะมีการเดินทางมาหานะเนี่ย10ไม้คุยเรื่องงานหนึ่งนะคะ คุยเรื่องงานหนึ่ง Queen ถือถ้วย Seven of Pentacles สี่ไม้เท้า 16 พฤศจิกายนนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นดาวประจำตัวของคุณที่อยู่ภพสหัชชะนะ จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุ ไปร่วมกับดาวพระพุธ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะยังแปลว่าเพื่อน เพื่อนสนิทหรือแปลว่าความรักได้เหมือนกัน นะคะ อีกดวงหนึ่งนะ <laughs> อีกดวงหนึ่ง ไปเจอกับพระเกตที่กระตุ้นนะคะ14 14คือคู่ประชาสัมพันธ์ล่ะทีเนี้ยการสื่อสารกลับมาดีขึ้นเนาะคุยเรื่องรักๆใคร่ๆหนึ่งนะคะปุตตะเนาะคือความรักเนาะดาวศุกร์เนี่ย ทีนี้149เล็งพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะที่ถอยหลังเอาล่ะอาจจะมีความล่าช้าสักนิดนึงนะคะแต่เรามองว่าความสัมพันธ์ที่เขาเรามองว่าอาจจะมีการเดินทางมาหาที่บ้านได้เหมือนกันนะเนี่ย คุยกันอะไรเงี้ย คือถ้ามันเป็น scenario ที่เป็นคนเก่าๆกลับมาอย่างเงี้ยค่ะเราเคยคุยเคยไปมาหาสู่กันมีโอกาสที่จะกลับมาเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะได้เหมือนกันหรือ pop up ขึ้นมาหรือแบบอาจจะแวะมา ทักทายนู่นนี่นั่นนะคะเป็นไปได้ว่าจะมาที่บ้านได้เพราะว่าตัวคุณจะโฟกัสเรือนพันธุนะคะหลังจาก 16 พฤศจิกายนพันธุคือบ้านครอบครัว บางคนอาจจะมีการซื้อบ้านใหม่เนาะ14 คือการเซ็นเอกสารนะคะปุตตะคือใหม่ถูกไหม เดี๋ยวพบกันงานอาจจะไม่มี2 scenario คือ 1 อาจจะซื้อบ้านใหม่เซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นเนาะ2 ตกแต่งบ้านได้ 3 ได้ที่ทำงานใหม่และมีการเช่าเซ็นเอกสารเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เพราะมันไปปรากฏที่การงานด้วยไง นะคะ อย่างและเจ้าเรือนปุตตะมาเจ้าเรือนการงานมาปุตตะปุตตะแปลว่าใหม่กัมมะปุตตะงานใหม่ และสลับเรือนเกษตรกันด้วย เนี่ยนะคะ สหัชชะปุตตะ ปุตตะกัมมะกัมมะปุตตะปุตตะกัมมะสลับเรือนได้ตำแหน่ง เขาเรียกอนุเกษตรสลับเรือนมันมั่นคงด้วยนะคะ โอเค 16 พฤศจิกายนดาวประจำตัวเข้าเรือนพันธุเล็งไปที่ ดาวพฤหัสอาทิตย์เนาะตัวตนของคุณคืออาทิตย์พฤหัสเขาเรียกอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะเป็นเกณฑ์ที่ดาวถึงกันดาวที่กับดาวพฤหัสถึงกันเมื่อไหร่ได้โชคเมื่อนั้นเอาล่ะความสำเร็จความมั่งคั่งบ้านใหม่รถใหม่คนนี้อาจจะเป็นคนที่ นั่นแหละค่ะอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรอะ เต็มที่ไม่บอกเลยเต็มที่ นะคะหรือตัวเราอยากจะเริ่มต้นเต็มที่กับเขาก็ได้นะ ความ ความที่คุณอยู่ที่ราศีพิจิกเขาคือความลับนะคะเขาคือความลับเกตอยู่ที่พิจิกเขาคือความลับ มีเงินด้วยอ่ะพันธุลาภะลาภะพันธุเพื่อนมาหาที่บ้านเพื่อนใกล้ๆตัวบางคนก็อาจจะชอบเราอย่างเงี้ยจีบเราอย่างนี้ก็ได้นะคะเอาเงินมาให้เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรพวกเนี้ยอ่ะก็อาจจะมีคนในนั้นคนนึงนะคะที่ชอบเราอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ ทีนี้ <coughs> วันที่15ก่อนที่ดาวประจำตัวคุณย้ายเนาะวันที่16วันที่15ดาวพุธดาวการเงินที่อยู่ในภพเรือนพันธุเนี่ย เขาถอยหลัง นะคะยังอยู่พันธุแหละแต่ว่าถอยหลังเดินผิดปกติแปลว่าล่าช้าแปลว่า ลัคนาราศีสิงห์คนโสดสนิทอาจจะต้องเตรียมตั้งรับหรือ prepare นะคะเตรียมพร้อมในเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินสำรองการสแปรเงินหรือการควบคุมค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงิน ลาภะถอยหลังกระดุมพระถอยหลังกระดุมพระคือเงินที่ใช้ไปกับการ ซื้อบ้านใหม่ตกแต่งใหม่อะไรพวกนี้ค่ะหรือธุรกิจเนี่ยมันอาจจะล่าช้าได้ เราก็เลยอาจจะต้องไป 14เซ็นเอกสารใช่ปะที่บอกอาจจะแบบไปขอ finance ขอ refinance ขอเงินเพิ่มไปหาสินเชื่ออะไรพวกนี้ค่ะก็ได้หรือบางคนอาจจะไปหยิบยืม ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ นะคะอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้หลายกรณีเพราะว่าเขาเป็นคู่มิตรกันหมดเลยนะและดาวการเงินมันช้าไงบางคนอาจจะได้เงินมันช้าเลยต้องกลับไปเอาเงินเก่าของเรามาใช้อย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะ เรามองเห็นถึงความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาแต่อาจจะหนักจะเหนื่อยเพราะดาวเสาร์เจ้าเรืออริเล็งลัคนาคุณอยู่ นะและเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่เดินถอยหลังแล้วนะจ๊ะเสาร์เขาจะมาเดินเป็นปกติแล้วนะ14วันแรกนะคะก็คือ ช่วง 4-18 พฤศจิกายนเนี่ยเขาจะเดินเขาจะหยุดนิ่งเขาจะยังแบบมนอยู่มนหยุดนิ่งนิ่งยังไม่เดินยังไม่เดินแต่ไม่ถอยแล้วไม่ถอยจะเริ่มแบบเซตตัวแล้วเพื่อที่จะตั้งหน้าตั้งตาเดินหน้า จะหยุดนิ่งแล้วอยู่กับที่อยู่กับที่14วัน นะคะพอหลังจาก18พฤศจิกายนเนี่ยจะเริ่มเดินเป็นปกติแล้วนะคะเสาร์อาริจะเดินเป็นปกติแล้วสิ่งต้องตั้งรับสักนิดนึงนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเรา prepare อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าอริมันคืองานอะไรงานใหญ่อะเสาเป็นเกษตรงานใหญ่งานหนักงานเหนื่อยงานความรับผิดชอบสูงโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ยักษ์อะไรพวกนี้แต่ถ้ามันให้มาซึ่ง นะคะความมั่นคงให้กับคุณนะคุณก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการเหมือนกันนะคะถ้าคุณผ่านบททดสอบของความเข้มข้น ผ่านบททดสอบที่ชาวสิงห์อาจจะบางท่านคุณอาจจะชินแล้วไหมนะคะ คุณอาจจะชินแล้วไหมบางท่านบอกว่าแม่หมอไม่อยากชินหรอกดาวเสาร์มะเร็ง ไม่อยากชินเราก็ทำอะไรไม่ได้ นะคะ แต่ถามว่าเราก็คุ้นเคยกับเขามาเป็นปีกว่าแล้วอะนะคะ ก็ ทุกคนผ่านมาได้แม่หมอก็เคยผ่านมาแล้วเนาะในมุมนี้นะคะเพื่อนๆก็ผ่านได้แม่หมอเชื่อแบบนั้น นะคะ ดาวพฤหัสมาคุ้มครองดวงชะตาแล้วนะคะเรามีสติในการ ชั่งน้ำหนักชั่งคิดนะคะชั่งน้ำหนัก และมีสติในการพูดมีสติในการทำอะไรทุกอย่างเราจะผ่านพ้นไปได้ เรามองว่าหากเพื่อนๆกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่มีความโรแมนติกเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวกรกฎได้นะคะ รวมถึงเป็นชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะเนี่ยทำงานเจอกันจากงานนะคะหลักๆเลยเจอกันจากงานเจอกันจากการเดินทางเจอกันจากกลุ่มเพื่อนนะคะหรือว่าเป็นเด็กๆคนเด็กๆคนคุยเด็กๆที่เคยคุยกันนะคะกลับมาคุยได้เหมือนกัน และหากคุณกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนากันไปได้ยาวๆนะคะทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งนะคะความสัมพันธ์นี้ก็คือตอบโจทย์นะคะแต่อาจจะต้อง balance และก็สมดุลด้วยนะคะเนื่องจากมีในส่วนของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคน เหมือนมันจะมีงานมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะพอบางทีมีงานมาเกี่ยวข้องและอีกอย่างสิงห์ก็จะเป็นในลักษณะของความเป็นผู้นำที่ต้องคอย lead คนอื่นๆนะคะ เราอาจจะต้องแก้ไขปัญหายุกยุกยิกยิกอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละวันด้วยใช่ไหมนะคะความรักบางทีอาจจะต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะเมื่อมันเติบโตแล้วก็อย่าละทิ้งไปนะ <laughs> อย่าละทิ้งไปนะอย่าละทิ้งไปก็ให้ประคับประคองนะคะประมาณนี้ มาดูพลังงานเอาคำกันค่ะ สี่ดาบ บางท่านคุณอาจจะเหนื่อยจากช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะนะคะแต่บางคนมีจบบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณ ที่มันคาราคาซังในใจของคุณบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic มานานนะบางคนอาจจะเพิ่งเป็นโสดมาเลยสดๆร้อนๆเลยก็ได้นะคะการเดินจากมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ happy และดีกว่าเดิมนะบางคนอาจจะดาวเป็นนิจแปลว่า ก็คือทั้งเดือนพฤศจิกาด้วยนะคะเข้าธาตุน้ำเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน energy เราอาจจะไม่ได้ แสงมันอาจจะไม่ได้ส่องเรามาตลอดเวลาแต่เราได้รับความโชคดีถ้าเราจะพูด มองอีกด้านหนึ่งก็แปลว่าชีวิตของเราอาจจะไม่ต้อง ดิ้นรนมากถามว่าดิ้นรนไหมยังต้องดิ้นรนอยู่แต่ เราอาจจะมีตัวช่วยมากขึ้นเราจะสบายมากขึ้น <laughs> ประมาณนี้นะ ในมุมแบบนี้ที่แม่หมอมองนะคะ แล้วก็5ถ้วยบางคนอาจจะยังผิดหวังจากความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณ Give up นะคะ ถ้าคุณคือคนที่เดินออกมา คุณ give up คุณอาจจะยังเสียใจ คุณอาจจะยัง fail บางครั้งบางเวลาเราอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยา บางครั้งบางเวลา เรื่องบางเรื่องเราอาจจะต้องใช้เวลาในการฮีลความรู้สึกของเรา เด็กถือถ้วย มีเด็กถือถ้วยมาอีกแล้วนะคะ มีคนเขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ แล้วก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณ อยากเริ่มต้นโอกาส อยากขอโอกาสใหม่จากคุณนะคะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยคุณมองไปข้างๆแล้วมองเห็นเขาอยู่ตรงนั้นนะ ก็ลองเปิดใจดูนะคะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ความสุข <laughs> ความสุขอาจจะช้าแต่ดาวศุกร์มาแล้ว ดาวศุกร์ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ชาวสิงห์คนโสดสนิททุกคนเลยค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดีเสมอ บางสิ่งบางอย่าง บางคนเข้ามาให้บทเรียน บางคนเข้ามาเกื้อกูลนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของเราเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวสิงห์นะคะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายรวมค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยค่ะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ